คือบอกเขาเลยต้องการคำแบบนี้ เพราะฉะนั้นช่วยพูดให้ฟังหน่อย เธอก็รู้ว่าเธอให้แล้วมันได้ผลทุกครั้ง ดีกว่าไหมคะ
ดีกว่าค่ะ
ทางทีมงานบอกว่าส่งทิชชู่ให้คุณบีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณบีมี supporter หรือว่าเพื่อนสนิทหรือว่าสามีก็ได้ค่ะที่เขาจะคอยให้กำลังใจไหมคะ
สามีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ มีประโยคไหนที่เวลาสามีพูด คุณบีรู้สึกอ่อนแอแล้วถ้าได้ยินประโยคนี้มันดีมากๆเลยอะรู้ไหมคะว่าประโยคนั้นของตัวเองคืออะไร
เรารักแม่นะ
บอกเขาเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พูดประโยคนี้ให้หน่อย มันเหมือนกับเวลาที่เราจะต้องซื้อของฝากหรือว่าซื้อของขวัญให้ใครบางคนน่ะ แล้วเราก็อยากซื้อให้ถูกใจเขาแล้วอยากให้เขาใช้ตลอดไปอะค่ะ เราก็อยากให้เขาบอกเรานะ ว่าเขาอยากได้อะไร แล้วอันเนี้ยจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณบีจะให้กับสามีได้ คือบอกเขาเลยต้องการคำแบบนี้ เพราะฉะนั้นช่วยพูดให้ฟังหน่อย และนี่จะเป็นของขวัญที่เติมเต็มทั้งฉันและเธอ เธอก็รู้ว่าเธอให้แล้วมันได้ผลทุกครั้ง และฉันรู้ว่าฉันได้ ฉันก็ได้ผลทุกครั้งเช่นเดียวกัน ดีกว่าไหมคะ
ดีกว่าค่ะ
ทางทีมงานบอกว่าส่งทิชชู่ให้คุณบีนะคะ
ขอบคุณค่ะ มันมาคำนี้ได้ไง
<laughs> แต่มันได้ผลก็คือโอเค
ขอบคุณมากค่ะวีวีขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ